เรามาดูนะครับ ลำไยอายุได้ 100 วันนะครับ ที่เราดูแลบำรุงด้วยอาหารพืชนวัตกรรมเอนไซม์คีเลตงานวิจัยจุฬาไมซูแพน แล้วก็ไมไคโตซานนะครับ ที่ช่วยลำไยนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นลูกไวโตไวและลูกเสมอ ลูกเขียวใบเขียวเข้มนะครับ เพราะเขาได้อาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้ง 14 ธาตุอะมิโนที่ครบทั้ง 20 ชนิดในไม้ซูเปอร์แพน แล้วก็สารกระตุ้นให้พืชกินอาหารได้ครบ 14 ธาตุกินได้ต่อเนื่อง กินได้สมบูรณ์ กินได้เยอะขึ้นจากไมแพน2ไคโตซานไบโอดิสเตอร์งานวิจัยจุฬาลงกรณ์นะครับ จะเห็นได้ว่า สภาวะอากาศที่ร้อนจัดแล้งจัดหนาวจัด แล้วก็ฝนตกบ่อยๆ ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน 100%นะครับเพราะไม่ต้องรอแสงแดดปรุงสร้าง ไม่ง้อแสงแดด ไม่ง้อการปรุงสร้าง ไม่ง้อการสังเคราะห์แสง ไม่ต้องรอปากใบเปิดเนี่ยเห็นไหมครับ หลาย ๆ แปลงตอนนี้ก็มีการรูดร่วงนะครับ แต่ของเรา มีแต่ติดดก ติดเยอะก็จะได้ลำไยที่ลูก เขียวสมบูรณ์ใบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ หมดปัญหาเรื่องการรูดร่วงนะครับเนี่ยฮะคือผลลัพธ์ที่แตกต่างจากการใช้ อาหารอะมิโนทั่ว ๆ ไปกับการใช้อาหารพืชนวัตกรรมเอนไซม์คีเลตงานวิจัยจุฬาของเราครับ